อาลีหลานมาก <laughs> เฮ้ยทุกคนแต่หนูอะจะบอกว่าหนูเคยผ่านจุดนั้นที่เป็นหลานม่ามาเหมือนกันแบบ คือหนูอะ อยู่ดูแลอาม่าช่วงแบบโค้งท้ายๆของแบบอาม่าอย่างงี้ใช่ไหมเฮ้ยหนูเป็นคน sensitive กับเรื่องครอบครัวมากไม่ได้หนูจะไม่ร้องไห้ค่ะทุกคนแต่คือแบบ หนูอะอยู่ดูแลอาม่าแล้วก็แบบรู้สึกว่าเออผูกพันมากอะไรเงี้ยแล้วพอตอนนั้นแบบอาม่าเสียก็เสียใจมากแบบ อ๋อแต่ว่าบ้านหนูอะอุ๊ยตาแดงทุกคนไม่ไหว คือบ้านหนูอะเขามี sense ไม่รู้ทุกคนเคยแบบมี sense เกี่ยวกับครอบครัวตัวเองไหมคือหนูอะนอนอยู่ในห้องใช่ไหมแล้วคืนนั้นอะอาม่านอนโรงพยาบาลแล้วก็เสียค่ะประมาณตีสามซึ่งปกติหนูจะตื่นไปโรงเรียนอะตอนตีสี่โอ้ยใช่หนูตื่นไปโรงเรียนตอนตีสี่ทุกคนเพราะว่าบ้านหนูไกลมาก ใช่หนูตื่นไปโรงเรียนตอนตีสี่แต่ว่าวันนั้นอะประมาณตีสามอะหนูสะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ะหนูจำได้แบบตีสามเลขอะไรไม่รู้สักอย่างแต่ว่าเหมือนพอตื่นไปโรงเรียนวันถัดมาตอนเช้าแบบพอตื่นมาตอนตีสี่ก็เหมือนเพิ่งรู้ว่าอาม่าเสียไปแล้วตอนตีสามกว่าๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบคือหนูจำได้เลยว่ามันเป็นเลขนาทีตอนนั้นแบบว่ามันเป็นเวลาที่แบบอาม่าเสียเลยตอนที่หนูตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วหนูก็มีลูกพี่ลูกน้องใช่ไหมที่เคยเล่าว่าแบบชื่อหลีหัวอะไรเงี้ยจริงๆคือมันมีอีกชื่อนึงเป็นชื่อไทยใช่แล้วก็ขึ้นรถตู้คันเดียวกันเพราะว่าเราเรียนเรียนเดียวกันค่ะก็เลยเหมือนถามว่าแบบรู้หรือยังเรื่องอาม่าอะไรเงี้ยมันมันก็บอกว่าเออรู้แล้วสะดุ้งตื่นมาตอนตีสามกว่าอะไรเงี้ยหนูก็แบบเฮ้ยตื่นมาตอนตีสามกว่าเหมือนกันแบบทุกคนเข้าใจป่ะนี่คือแบบเซนส์ที่แบบบ้านหนูมีค่ะใช่ แบบช็อกมากตอนนั้นอะคือแบบใช่ตอนนั้นก็เสียใจมากแต่ตอนนี้ก็แบบ คือแบบคริสถึงตลอดครับ อย่าร้องไห้เฮ้ยทุกคนห้ามปลอบค่ะไม่ได้หนูเป็นคนคือหนู sensitive กับเรื่องครอบครัวแบบ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเปอร์เซ็นต์โอ้ขอบคุณสำหรับของขวัญครับ ร้องทำไม <laughs> น้อยอ่ะไม่ร้องค่ะไม่ร้องโอ้นะโอเคค่ะโอ้ใช่แต่คือแบบ อาม่าหนูใจดีมากทุกคนเขาชอบให้ตังค์หนู <laughs> ใช่แล้วเขาใช่คือสิ่งที่หนูที่หนูเสียใจอ่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าตอนที่แบบเขาอยู่หนูไม่ได้เป็นคือหนูดูแลเขาจริงแบบว่าหนูนอนกับเขาทุกคืนเลยแล้วก็แบบเวลาเขาตื่นกลางคืนหนูก็พาเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเพราะว่าอาม่าก็แบบเดินไม่ไหวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเหมือนแบบช่วงนั้นหนูอ่ะกลับมาจากโรงเรียนแล้วคือด้วยความที่แบบเราเป็นเด็กงี้ใช่ไหมเราก็จะ feel แบบ เหมือนเขาก็จะมีข้าวที่แบบทำไว้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็จะชวนเรากินทุกวันอะไรเงี้ยแต่เราก็จะเป็น feel แบบเฮ้ยไม่เอากินข้าวมาแล้วมากินเลยอะไรเงี้ย คืออีกหน่อยอ่ะเออ ทุกคนทำไงดีทำไงดี หยุดครับ stop stop จะไม่เล่าแล้วครับหนูเศร้าใช่ก็เลยรู้สึกแบบเออเสียใจถ้าแบบ ย้อนกลับไปได้ก็คงแบบกินข้าวกับเขาอะไรอย่างงี้ เฮ้ยน้อยมากทุกคนทำไง ทุกคน เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเฮ้ยเศร้าเศร้าเศร้า ฮึบ ร้องไห้สวย เฮ้ย พูดถึงร้องไห้สวยทุกคนหนูเปลี่ยนเรื่องดีกว่า ก็คือตอนที่หนูร้องไห้ตอนแบบจะขึ้น Japan Expo ใช่ไหม ก็แบบรุ่นสี่ก็แซวหนูว่าโอ๊ยร้องไห้คือเขาคงปลอบหนูแหละ แต่เขาคง feel feel ว่าแบบเออไม่อยากให้หนูแบบเศร้ากว่าเดิมก็เลยแบบเฮ้ยร้องไห้ทำไมยังสวยร้องไห้ยังไงให้สวยอะไรเงี้ยหนูก็แบบขำตลกมากไม่เป็นไร โอเคค่ะทุกคนหนูโอเคมาก ใช่หนูแค่รู้สึกแบบ เออคิดถึงจังอะไรอย่างงี้ใช่ น้อยน้อยน้อย ฮึบเงยหน้ามองเพดานฮึบ นี่แหละ นี่แหละ รสชาติของการเติบโตค่ะทุกคน หนูก็เลยมั่นใจว่าถ้าหนูดูหลานมาหนูต้องเป็น หนูต้องแบบ ทุกคนเข้าใจ feel ป่ะคือหนูเป็นพวกแบบร้องไห้แบบ บ่อน้ำตาตื้น ใช่ตอนเด็กๆหนูบ่อน้ำตาตื้นมาก ไปเป็นนางเอก <laughs> นางเอก ฟิน เอ็นดูอาลีเปลี่ยนเรื่องครับ เปลี่ยนเรื่องครับพี่ๆเปลี่ยนเรื่องครับ ใช่ใช่เปลี่ยนเรื่องค่ะ ทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ เปลี่ยนเรื่องค่ะ เปลี่ยนเรื่องเล่าเรื่องตลก <laughs> อาม่าพี่วีอายุร้อยปีจริงเหรอคะ แต่อาม่าหนูตอนเสียก็แบบแปดสิบกว่าแล้วทุกคน หนูก็แบบใช่ หนูเป็นหลานม่าใช่ ถ้าชอบอลีต้องไปทางไหนคะ มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ หลงรักอลีได้ไหมครับ ได้ครับ ประสบการณ์ทำให้เติบโต <laughs> ถ้ามองจากลงทุกคนหนูคิดว่าถ้าหนูไปดูหนูต้องพกทิชชู่เข้าไปแบบว่า เป็นแบบ แพ็คอะทุกคนที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย คือหนูรู้สึกว่าหนูต้องใช้ทิชชู่จำนวนมาก ใช่ อ๋อแล้วทุกคนเวลาหนูไปดูหนังคือหนูต้องพกผ้าห่มอันใหญ่ๆ <laughs> คือหนูต้องพกผ้าห่มเพราะหนูเป็นคนขี้หนาวมาก หนูต้องพกผ้าห่มแล้วก็ถ้าจะดูหนังก็ต้องใส่แว่นไม่ก็คอนแทค